สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าดิบเพลงกำนันกำในนะครับ เพลงนี้มีอยู่ด้วยกัน สอง ช่วงนะครับ มีช่วง A กับช่วง B เราจะเริ่มจากช่วง A ก่อน มีด้วยกัน หก แปด เริ่มจากขาขวานะครับ แปดที่หนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด แปดที่สอง ไขว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด แปดที่สาม สานไปเลยนะครับ ไขว้ หนึ่ง ข้าง สอง หลัง สาม ข้าง สี่ ไขว้ ห้า หก เจ็ด และ แปด แปดที่สี่ทำเช่นเดียวกันนะครับ กับแปดที่สาม ไขว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไขว้ ห้า หก เจ็ด และ แปด แปดที่ห้า แตะและแยกข้างนะครับ หนึ่ง สอง ไขว้ สาม สี่ jazz box turn ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะหันมาที่สามนาฬิกานะครับ แล้วก็เริ่มแปดที่หก เก็บวา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ turn นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็เริ่มชุด B นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด B นะครับ ชุด B จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แปด ด้วยกันนะครับ แปดที่หนึ่ง เดินขึ้นไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปรบมือครับ สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สอง เดินอีกเช่นกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หมุน หนึ่งส่วนสี่ เทิร์นนะครับ แล้วก็เดิน หนึ่ง สอง มาเจอที่หกนาฬิกานะครับ สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณครับ